กราบสวัสดีครับผมวายควันหอมวันนี้ไม่มีคนแย่งพูด
ไม่ทันไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันเยี่ยมไปวันนี้ท่านผู้ชมเราจะมาอยู่กับเสื้อ TZ 1ตัวนะครับซึ่งช่วงเนี้ยเห็นกระแส
ผมวายควันหอม
เฮ้ยพูดไปแล้ว
อ๋อเหรอ ไม่ทัน
มีกระแสของเสื้อ TZ ขึ้นมานะครับเห็นว่าเป็นเสื้อเบิก แล้วก็น้องๆเสื้อเบิกแล้วก็
พี่เสื้อเบิก
ประมาณนั่นแหละประมาณว่าเสื้อเบิกมีคนคนหนึ่งขายเสื้อเบิกเขาบอกว่าเบิกเว้ยแต่ทีเนี้ย ผมจะมาแปลงเสื้อตัวเนี้ยให้มันเหมือนเสื้อเบิกให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เสื้อตัวเนี้ยดูสภาพตัวนี้ไว้นะ เดี๋ยวจะมาแปลงเป็นเสื้อเบิกให้ดูนะครับ วิธีทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรที่ถ้าจะแปลงเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อเบิกสิ่งที่ต้องมีก็คือตู้ยิงทรายนะครับแค่ยิงทรายแค่นี้แหละ
ใครมันจะดีดมันซื้อตู้ยิงสายวะพี่
นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกลายเป็นเสื้อเบิกจริงไหมอันเนี้ยรหัสนี้นะครับ Y2 เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นเสื้อเบิกไหมนะ ตอนนี้เสื้อก็ไปอยู่ในตู้แล้วนะครับ จะทำการยิงทราย แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลตอนมันออกมานะ
แขนเบิกแขนเบิก
แขนเบิก
โอ้เป็นไงแขนเบิก
โอ้ยนี่ท่านผู้ชมแขนเบิกนะครับ
แขนเบิก
น่าเป็นไงท่านผู้ชม ดูครับเหมือนเสื้อเบิกขนาดไหน ไง อันนี้เป็นแบบยิงทรายธรรมดานะอันนี้จะเป็นเนื้อเดิมนะครับเนี่ยเนื้อเดิมซึ่งเรายิงไม่หมด อันนี้จะมายิงเป็นวิทยาทานให้ดูนะว่า
เดี๋ยวมันต้องล้างก่อนถ้าล้างมันจะใหม่กว่านี้
ต้องล้างด้วยใช่ไหมโอเค
ใช่
น่ะตัวแรงผมเอง
หมายถึงฟีโน่นะ
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าล้างแล้วมันจะใหม่ขนาดไหน จะเอี่ยมขนาดไหน เราลองล้างนี้ด้วยล้างเหมือนมันจะดำกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้จริงๆแล้วเป็นทรายน้ำท่านผู้ชมนะครับที่เขาเอาไปทำขายกันเนี่ยจะเป็นทรายน้ำ แต่นี่เป็นทรายธรรมดามันก็จะได้ระดับหนึ่งไม่เท่าทรายน้ำถ้าทรายน้ำเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณว่าอะไรวะ
ใช้แก้วทั่วไป มันจะขาวเหมือนอลูมิเนียมเดิมๆเลย
มันจะ
มันจะมีน้ำยาแล้วก็มีทรายมีน้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ ก็พูดง่ายๆมันเหมือนสีสเปรย์พ่นอะ
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้น
เหมือนเอาสีสเปรย์สีรองพื้นสีเทานะสีเทามาพ่นเหมือนเป๊ะเลยท่านผู้ชม
ใช่
เคยเห็นเสื้อเป็นเสื้อบิ้วนี่แหละไม่ได้เบิกหรอกแต่มันบอกเป็นเสื้อเบิกขายอยู่4 หรือ 7,000นี่แหละ
8,500
8,500ใช่ไหม
ครับ
โอ้ เสื้อบิ้วนะครับไม่ใช่เสื้อเบิกนะครับ
ไม่รู้ลูกสูบแท้แท้แท้คือไงนะ แต่เขาบอกลูกสูบแท้สงสัยน่าจะแท้ไทยมั้งลูกสูบ
แท้ไทย
300 กว่าบาทเนี่ยลูกสูบแท้ไทย
ไอ้เฮียแล้วบอกแท้ นะครับเดี๋ยวดูนะครับอันเนี้ยมันเป็นเหลี่ยมพ่อค้าไว้ท่านผู้ชมมันเหลี่ยมยังไงรู้ไหมก็คือเอาเสื้อตัวเนี้ยมายิงทรายซึ่งยิงทรายปกติเนี่ยเหมือนกูเกะกะเลยเว้ย
ไม่เกะกะหรอกพี่นิดหน่อย
อ๋อ คือยิงทรายปกติเนี่ยมันก็จะยิงแค่เสื้อสิ่งที่มันไม่ยิงอ่ะคือพอสข้างล่าง เอ้ยไอ้เหี้ย โทรศัพท์ไม่ได้กันน้ำนะ
เอาเหรอ
นี่ท่านผู้ชมดูนะครับ เฮ้ย
เอาเหรอ
น้ำมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ คือเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหมมันขาวจนกล้องมันจับแสงได้ขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยคือปกติอ่ะ คนทั่วไปอ่ะมันจะไม่ยิงที่พอสตรงนี้เว้ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับพอยิงพอสมาแล้วเป็นไง นะเหมือนเสื้อเบิกเป๊ะเลยนะครับเห็นไหม นี่แหละเหลี่ยมพ่อค้านะครับเห็นไหมมันจะยิงทรายในพอสด้วยนะครับซึ่งปกติอ่ะมันจะไม่ได้ยิงถ้ากล้องมาสั่นขออภัยท่านผู้ชมที่หิวข้าว
หิวข้าวไม่ไหวอาร์มก็รอแกล้งยิงน้ำหน่อย
<laughs> นี่ท่านผู้ชมนะครับปกติอ่ะตรงเนี้ยพอสข้างในอ่ะเขาจะไม่ยิงทรายกันเขาจะเอาเทปปิดนะครับก็เทปปิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ยิงแล้วตรงนี้จะเป็นคราบดำๆเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูนะครับหลังจากเรายิงมาตรงเนี้ยเห็นไหม แม่งเหมือนเสื้อเบิกทุกประการเลยนะครับเนี่ยเราต้องยิงตรงนี้เห็นไหมแต่อันนี้เราไม่ได้ยิงนะครับ เห็นไหมเนี่ยถ้ายิงแล้วแบบเนี่ยมันจะเป็นเนื้ออย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเนียนอย่างเงี้ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นความเนียนไหมครับ เนี่ยสีมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเหมือนเอาสีมาพ่นเลยเห็นไหม เนี่ยเหมือนเอาสีพ่นอ๋อนี่มีล้างอีกเหรอ
ล้างอีกสิ
โอ้ล้างแล้วอ๋อล้างอ๋อนี่แขนเบิกแขนเบิก
ล้างมือแขนเบิกแขนเบิก
แขนเบิกแล้วก็ล้าง
เดี๋ยวล้างอีกทีก่อนพี่
นี่ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะว่ามันจะออกมาได้สวยขนาดไหนนะครับกับการย้อม แล้วบอกเบิกเนี่ย
มันต้องรอแห้งด้วยนะ
รอแห้งด้วยเหรอ
ใช่ถ้าแห้งปุ๊บมันจะเงากว่านี้อีก
อะไรเนี่ยน้ำยาล้างจาน
น้ำยาพิเศษ
อ๋อน้ำยาพิเศษ
อ๋อ
นะครับน้ำยาพิเศษโคตรพิเศษเลย
น้ำยาพิเศษ นี่แหละเสื้อเบิกเขาทำกันงี้
อ๋อ ช่วงนี้ช่างอามรับงานยิงทรายนะครับ
ก็รับหมดอะพี่ที่มันมีตังค์อะ
ราคาจะถูกลงด้วย
ถูกลงด้วยนะถ้ามาจากช่องพี่วานเนี่ย
นะครับจากปกติเสื้อตัวนี้จะยิง300พอบอกมาจากช่องผมก็
350เลย
ไอสัตว์ใช่ปะวะ
<laughs>
นะครับราคาก็จะถูกลงนะฮะก็
ถูกลง
อาจจะ200 250เพราะช่วงนี้ก็ร้อนๆกันอยู่ฮะ
150พอยิงสายเสื้อฝา
เฟี้ยวเลยเฉพาะช่วงนี้นะเฉพาะช่วงนี้
เฉพาะช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้
เพราะช่วงนี้ไม่มีตังค์
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี
ถ้าช่วงไหนมีตังค์ก็จะแพงขึ้น
ใช่
เหมือนราคาน้ำมันอ่ะ
ใช่เหมือนราคาน้ำมัน
อ้าวไอเราก็นึกว่าจะถูเสื้อ
แป๊บนึงเลย
เดี๋ยวที่อู่ช่างอามจะมีทรายน้ำเข้ามานะครับการยิงทรายน้ำก็เดี๋ยวจะเข้ามาไม่รู้เมื่อไหร่เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู เดี๋ยวจะมายิงเสื้อตัวเนี้ยหรือว่าเสื้อตัวอื่นให้ดูใหม่ทีว่ามันจะเหมือนกับตัวนี้ไหมตัวนี้ยิงทรายแก้วธรรมดานะครับ
ทรายกากเพชร
เอาทรายกากเพชรเหรอ
ไม่ใช่ทรายแก้วนะทรายแก้วจะขาวกว่านี้อีก
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อ
นี่ทรายกากเพชรธรรมดา
เนี่ยท่านผู้ชมดูดิเห็นปะมันขาวจนแบบกล้องแม่งทำให้ขาวเข้าไปใหญ่เห็นปะมันสะท้อนแสงออกมาเลยเนี่ยขาวโอโม่อะเนี่ยดูดิดูความขาวมันดิ นี่แค่เป็นแบบประมาณว่าทรายธรรมดานะเนี่ย Y2 ตัวเดิมนะครับ
ตัวเดิมแหละ
ตัวเดิมนะครับ
ถ้าเอาไปปัดเงามันจะเหมือนกว่านี้
อ๋อต้องปัดเงาด้วยเหรอ
อืม
เงาแม่งก็ดูเกินไปป่ะ
ใช่แต่มันจะดูเหมือนเสื้อเทียมเลยถ้าปัดเงา
เออใช่อะไรแกน้ำอีกแล้ว
ขาวขึ้นหน่อย
โอ้ยท่านผู้ชมแม่งโคตรเนียนน่ะ ดูครับ เนียนเหมือนเสื้อเบิกเป๊ะเลยอ่ะเป๊ะๆเลยอ่ะ ดู นะครับบางคนน่ะบางคนที่ไม่เล่นรถอ่ะไม่เล่นแบบเจาะลึกอ่ะจะไม่รู้ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเสื้อเบิกด้วยซ้ำส่วนมากจะคิดว่าเป็นเสื้อเบิกเพราะเห็นความสะอาดไงเห็นความสะอาดความเนียนตานะครับแต่จริงไม่ใช่ เป็นเสื้อย้อมนี่แหละ
รอแห้งแป๊บนึง
เดี๋ยวรอแห้งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูอีกที นี่ท่านผู้ชม อันนี้ให้เห็นเกล็ดระยิบระยับไหม นะครับก็จะมีระยิบระยับนิดนึง จะทำให้เหมือนเสื้อเบิกเข้าไปใหญ่ แต่จริงๆอ่ะเสื้อเบิกจริงอ่ะมันไม่มียิบยับอย่างนี้หรอกผมเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะมีวิบวิบวับเนี่ยตามเนี้ยเห็นไหม ตามมุมแสงนะครับแต่ปกติเสื้อเบิกมันไม่มีหรอกมันมีวิบวับเนี่ย มันจะเป็นเสื้อย้อมจะเป็นที่เสื้อย้อมนะครับเพราะว่ายิงทรายมันเลยระยิบระยับอย่างนี้
เสื้อเบิร์พิเศษเขาเรียก
อ๋อเสื้อเบิกพิเศษนะครับเนี่ยเห็นไหมแค่ยิงทรายจากพอสข้างในเห็นไหม เนี่ยแค่ยิงพอสข้างในเนี่ยให้มันสะอาดเนี่ย ไม่ว่าจะแยงแล้วหรือยังไม่แยงนะครับถ้ามายิงเนี่ยให้มันเนียนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสื้อเบิกทันทีเลย
<laughs>
คนส่วนมากเนี่ยจะมองข้ามตรงนี้ไป บางทีเห็นตรงนี้สะอาดปุ๊บก็ตีไปแล้วว่าเบิกนะครับโดนเหลี่ยมพ่อค้าเข้าไปนะฮะก็จะคิดว่าตรงเนี้ยเบิกแต่จริงมันไม่ใช่เบิกนะ มันเป็นเสื้อย้อมนี่แหละเห็นไหมด้วยท่านผู้ชมแม่งเนียนขนาดไหนอะ เห็นนะเนียนนะแต่คืออันเนี้ยมันไม่เนียนเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นทรายแก้วใช่ไหม
สายแก้ว
มันต้องยิงทรายน้ำท่านผู้ชมแล้วมันจะเนียนนะครับเหมือนเอาสีสเปรย์มาพ่นเลยผมก็เคยเจอเฮียบอกเบิกไม่ได้เบิกหรอกย้อม เสื้อย้อมนะครับ
ใช่คนที่บอกเบิกมันก็ยังรับยิงทรายน้ำอยู่เลย
คนที่บอกเบิกใช่ไหม
เออ
เฮ้ยกล้องกูโดนอะไรวะมัวเลย ย้ายโลนิดนึงท่านผู้ชม นี่นะครับเห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูมันเหมือนเสื้อเบิกขนาดไหนเอาแม่เดินผ่านกล้องด้วย <laughs> ดูท่านผู้ชมเห็นไหมมันเหมือนเสื้อเบิกขนาดไหนอะถ้าสมมติเราดูแค่ท่อนล่างเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เหมือนเบิกทุกประการเลยครับ เหมือนทุกประการเลยเนี่ยโดยการแค่ยิงทรายตรงนี้เข้าไปเนี่ยเห็นไหมยิงให้มันเนียนอ่ะก็จะดูว่าเป็นเสื้อเบิก จริงๆมันเป็นเหลี่ยมพ่อค้าท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็รับยิงทรายกันเยอะใช่ไหม
ใช่
นะครับมียิงทรายกันเยอะมากยิงทั้งแต่ส่วนมากมันยิงแค่เสื้อเนี่ยยิงแค่เสื้อถอดเสาออก
ใช่ยิงแค่เสื้อถอดแล้วออกแล้วก็ยิงตาน้ำให้มันใหม่หน่อย
ใช่ ยิงให้ตาน้ำมันคมนะครับถ้าไม่ยิงก็ปาดออกขัด
อ่า ให้ลูกกูปาดให้
ใช่ย้อมมันท่านผู้ชมการย้อมมันมีหลายรูปแบบนะครับแต่นี่มาบอกรูปแบบยอดนิยมในช่วงนี้ ว่าน่าจะต้องมีพ่อค้าดูช่องกูบ้างแหละ
ต้องดิ้นกันละนาวอ่ะ
ดิ้นกันแน่นอนล่ะนะครับนี่มันทำอย่างนี้จริงๆนะผู้ชม แล้วก็มีคนปิดไปด้วยนะเห็นราคาสูงมีคนปิดนะ
มี
มีคนปิดด้วยนะครับมีคนซื้อผมงงมากเลย คนซื้อว่าเขาไม่รู้อ่ะนะครับว่ามันเป็นเสื้อย้อมเนี่ยเห็นนะเหมือนขนาดไหนอ่ะเนี่ยท่านผู้ชมดูสิ เหมือนเบิร์ขนาดไหนคิดดูอ่ะนะครับ อันนี้ก็ถ้าได้ไซส์ standard มาก็ฟลุกไป
ใช่
ไอสัตว์แค่ย้อมค่าย้อมประมาณ400-500ขายได้ 7,000
ขายได้ 4,000 8,000
เอสเคขาย 7-8 พันนะครับคุ้มขนาดไหน ดูกันดีๆนะวิธีดูอ่ะก็อย่างที่ดูที่บอกเมื่อกี้ถ้าเป็นทรายอ่ะยิงทรายอ่ะก็ให้เอาแฟลชใช่ไหมแฟลชหรือแสงแดดแสงจัดๆอ่ะส่องมาแล้วจะมีประกายนะครับจะมีประกายนั่นคือเสื้อย้อม เนี่ยก็เนี่ยแล้วเราดูข้างล่างเนี่ยนะครับคือแม่งสะอาดผิดตามันจะสะอาดผิดตามันจะเนียนเกินไป เนี่ยขอบนี้ก็จะเนียนเห็นไหม ขอบเหล็กก็จะเนียนไปด้วยนะครับเห็นไหมเนี่ย ซึ่งขอบเหล็กจริงอ่ะต้องเป็นเหล็กเห็นไหม ไอ้เหี้ยเป็นสีทรายเลยสีเดียวกันนี้เลยนะครับเห็นไหม ปกติจะเป็นสีดำๆแบบของมันอย่างเงี้ย สีจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยสีจะเหมือนปอกข้างในเนี่ย นะครับการย้อมก็มันจะย้อมละเอียดค่อนข้างจะละเอียดเพราะเป็นจริงการยิงทรายน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับเหลี่ยมพ่อค้าที่ผมไปเห็นมานะและโชคดีที่ช่างอามก็มีเครื่องยิงทรายพอดีนะครับสำหรับงานยิงทรายก็ติดต่อช่างอามมาได้เดี๋ยวจะทิ้งเฟซช่างอามไว้ให้ตรงนี้ละมั้งไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้นี่แหละ
ตรงโน้นตรงนั้น
ตรงนี้เหรอ
ตรงโน้นตรงโน้น
ตรงนู้นอ๋อโอเคไอ้เหี้ยคง
ด้านขวาด้านขวา
ด้านขวานะด้านขวาคงรู้กันแหละนะฮะ
<laughs>
โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้เราฝากกันไว้แค่นี้นะครับใคร จะ
bye bye จ้า
ยัง
เอาเหรอ
ใครจะซื้อเสื้อ standard แล้วบอกว่าเบิกก็ดูกันดีๆนะครับดูกันให้ดีให้ถี่ถ้วน
เสื้อทีแซดผมก็มีขายนะ
เสื้อ TZ ช่างอามก็มีโฆษณากันซะ
มีเยอะมีเยอะนุ่นเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู
อ๋อ นะครับก็ไปติดตามในเฟซช่างอามแล้วกันโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน
bye bye จ้า
สวัสดีครับ
Okay.
เปลี่ยน
อะไรวะ ไอ้เหี้ย